สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็มีแนวทางจากทางพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อเซียนร้อยเอ็ดก็เป็นเซียนคำนวณเลข ผู้หนึ่งล่ะค่ะที่คำนวณแบบแม่นๆเลยล่ะค่ะเลขลาวเลขฮานอยของเราเนาะค่ะเนาะ ลาวของเราก็แตกสะแตกไส้พุ่นล่ะค่ะแต่บางเทื่อเจ้ลำไยก็บ่ได้เอาลาวมาลงค่ะ ก็จะมีแนวทางตรัฐบาลเนาะค่ะเนาะรัฐบาลชุดนี้จะเป็นของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ เราให้ตัวเลขมา แล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะชุดรัฐบาล ชุดรัฐบาล1กค66ค่ะ1กค66บน ชุดบนค่ะเดี๋ยวเบิ่ง ตัวเลขในโทรศัพท์ก่อนค่ะเพราะว่าเราจะส่งมาทางโทรศัพท์เนาะ ค่ะตัวเลขเราก็ส่งใส่กระดาษมาให้ละค่ะเขียนใส่กระดาษมาให้แล้ว เดี๋ยวสิลงตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ชุดบน วิ่งลูด 3 1 4 7มีเลขวิ่งอยู่3 4ตัวค่ะ วิ่งลูดบนล่าง3 1 4 7ค่ะเลขเล่า3 1 4 7เด่นไปที่4กับ1ค่ะตัวเด่น4กับ1 4กับ1เจาะเป็นคูมาให้ เจาะเป็นคูมาให้3 1 3 1 4 1 7 1 7 1 7 9 79 98 98 74 98 74 อันนี้ก็จะเป็นเลขวิ่งล่ะค่ะ เลขวิ่งตัวเด่น ตัวที่เราเด่นเนาะค่ะเนาะ เราเอาไปวิ่งค่ะ วิ่ง 1 กับ 4 เป็นตัวเด่นไปวิ่ง จับคู่ออกมา 31 41 71 79 89 74 ค่ะ เลขสองตัวบนล่าง เลขสามตัวค่ะ เลขสามตัวมีอยู่ 471 471 331 331 105 105 เลขสามตัว ตัวรองของเราค่ะ มีตัวรองตัวกันเนาะ ชุดตัวกันค่ะ เลขกันของเรามีอยู่ 33 42 เลขสามตัว เลขสามตัวตัวกัน 3342 ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเก่ากัน ค่ะ ออกบ่แม่น 41 มีแล้วค่ะ เลขของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อเซียน 101 ค่ะ ร้อยเอ็ด พ่อเซียน 101 มีเลขชอบอีกค่ะ เลขมักเลขชอบของเรา 197 ค่ะ มักส่วนตัวค่ะ ตัวเลขชุดนี้พ่อเซียนเด่นมาให้ 105 เลขสามตัว ชุดเด่น เด่นไปที่ 31 41 71 74 ค่ะ ตัวเด่นของเรามีสี่คู่เนาะ ตัวกันค่ะ เน้นไปตัวนี้ ตัวกัน ค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดค่ะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม บนล่าง เลขวิ่ง 3 1 4 7 เด่นไปที่ 1 กับ 4 ค่ะ ตัวเด่น จับคู่มาให้ 31 41 71 79 98 74 หกคู่เนาะค่ะเนาะ หกคู่เด่นให้สี่คู่ค่ะ ส่วนตัวกัน 33 42 ค่ะ เป็นตัวกัน เด่นไปที่ 33 เลขสามตัว 471 331 105 ค่ะ เด่นให้สามตัว เด่นให้สามตัว มีตัวมักอีกค่ะ ตัวมักส่วนตัวของเรา 197 ค่ะ เลขเรามัก แนวทางของเราส่งมาให้ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะลงไปตามนี้ล่ะค่ะ แนวทางมีตัวเลขแบบใด น้อยหลายส่ำใดกะลงไปจ้ะ ถ้าบ่ลงเดี๋ยวก็สิว่าลงบ่หมดเนาะค่ะเนาะ ให้มาน้อยหลายก็จะลงไปตามนี้ล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็ได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็พิจารณาเอาล่ะค่ะ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงค่ะ หากมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ค่ะ แนวทางชุดนี้ของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ด ทางช่องก็นำมาเสนอให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ